พิ่งจะเป็นโสดไปหมาดๆสำหรับแพรวาณิชาภัทร ฉัตรชัยพลรัตน์เพราะเพิ่งจะเลิกรากับแฟนคนล่าสุดทั้งที่ยังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการและงานนี้เจ้าตัวจึงโดนชาวเน็ตคอมเมนต์แซะแรงรักล่มบ่อยต้องประเมินนิสัยตัวเองงานนี้เมื่อได้เจอแพรวาที่ร่วมงานใหญ่เปิดตัวเกมดังสุดคลาสสิกในตำนาน Age of Khagan ที่เซ็นทรัลคอร์ทเซ็นทรัลเวิลด์ก็ไม่พลาดที่จะอัปเดตเรื่องหัวใจหลังเป็นโสดมาหมาดๆซึ่งแพรวาเผยว่าหัวใจตอนนี้กลับมาเข้มแข็งแล้วถูกต้องถามว่าต้องไปขอพรอะไรอีกไหมตอนนี้ขอเรื่องงานให้งานเข้ามาเยอะๆเลิกขอเรื่องความรักแล้วพี่ลีเขาสอนมาแล้วอันนี้คือเข็ดเลยไม่เอาแล้วใช่หนูคิดว่าอย่าให้ความรักเป็นเรื่องของเทพเลยเขาลำบากเราก็สู้ด้วยตัวเองดีกว่าหลังจากนี้ถ้าคนไหนที่จะตามรอยแพรวาไปขอพรความรักตอนนี้ ก็ถ้าสำเร็จยังไงบอกหน่อยอยากรู้หัวเราะยังกล้าไปสถานที่ที่เปิดวาร์ปไปไหมยังไปนะคงต้องไปบอกแม่หน่อยว่าแม่ขนูเลิกกับเขาแล้วนะเขามีมาง้อไหมไม่หรอกเพราะมันเกิดการคุยกันหลายรอบแล้วถามว่าทำไมรวดเร็วมากนั่นสิหนูก็งงเหมือนกันคราวที่แล้วที่ให้สัมภาษณ์ไปชาวเน็ตบอกว่าหนูต้องประเมินนิสัยตัวเองหนูบอกว่าลองมาเป็นเพื่อนไหมหนูก็อยากรู้เหมือนกันนิสัยเราเป็นยังไงพอชาวเน็ตพูดแรงแบบนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง ก็รู้สึกว่าไม่เป็นไร เขาไม่รู้จักเรา เรามองว่าสาเหตุที่ทำให้ไปต่อไม่ได้เป็นเพราะอะไร เป็นเรื่องของการมองอนาคตค่ะพอยิ่งโตเรายิ่งมองว่าสำคัญถ้าเราคบกันไปแล้วเรามองคนละทางกันเลยมันค่อนข้างยากถ้าเราฝืนคบกันต่อไปเราก็ยิ่งห่างกันไปเรื่อยๆแล้ววันหนึ่งเราอาจเลิกแบบเกลียดกันเราก็เลยอยากเก็บความรู้สึกดีๆไว้อย่าให้ถึงวันนั้นเลยก่อนหน้านี้พยายามปรับตัวกันไหมปรับพยายามฝืนหลับตาคนละข้างแต่วันหนึ่งรู้สึกว่าไม่ได้แล้วอะมันสวนทางกันมากรักครั้งนี้สอนอะไรเราบ้างสอนให้กลับมารักตัวเองสอนให้เรียนรู้อะไรหลายอย่าง อย่างเมื่อก่อนคิดว่าการเลิกกันเพราะเขาไปมีคนอื่นเจ็บที่สุดแล้วหรือเราเข้ากันไม่ได้คือเจ็บที่สุดแล้วแต่ตอนนี้คือเราเข้ากันได้แต่เรามองอนาคตไม่เหมือนกันเจ็บยิ่งกว่าก็เลยรู้ว่าจริงๆแล้วความรักมีหลายรูปแบบเจ็บได้หลาย layer มันเจ็บได้มากกว่าที่เราคิดซะอีกครั้งนี้เหมือนยังไม่ทันได้เปิดตัวเป็นทางการเลยก็ไปแล้ว แต่จริงๆก็ไม่ได้กระปิดตัวเป็นทางการทุกครั้งที่ความสัมพันธ์จบแล้วมีคนมาวิจารณ์จะทำให้ความรักครั้งต่อไปของเรากล้าที่จะเปิดเผยไหม ถ้าโดยส่วนตัวเองหนูไม่รู้สึกนะการคบกันมันเป็นเรื่องของคนสองคนพอพี่ๆมาสัมภาษณ์หนูก็แค่ตอบตามความเป็นจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นการที่เขามาวิพากษ์วิจารณ์ก็เป็นเรื่องของเขาแต่เขาไม่ได้รู้ว่าเรื่องจริงระหว่างแฟนหนูที่เลิกกันไปมันเกิดอะไรขึ้น ก็มีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์ถ้าด่ามาก็ต้องยอมรับว่าหนูก็มีสิทธิ์ด่ากลับเหมือนกันเพราะเราคือคนเหมือนกันแต่วิพากษ์วิจารณ์เฉยๆก็ปล่อยได้เคยด่ากลับบ้างหรือยังใน TikTok มีค่ะหนูเคยไปด่ากลับอยู่จำไม่ได้ว่าเขาว่าอะไรรู้แค่ว่าเวลาเขาใช้คำพูดอะไรมาหนูก็ใช้คำพูดเดิมกลับไปเหมือนกันด่ามาด่ากลับไม่โกงตอนแรกกะว่าจะฟ้องแต่มันช้าไปไม่ทันใจกลัวคนจะมองว่าเราแรงไหม เขาแรงกับเราก่อนทำไมเราต้องเป็นสนามอารมณ์ให้เขาด้วยพ่อแม่เราก็รักเราเหมือนกันทำไมต้องมาด่าเราด้วยอีกนานไหมกว่าจะเริ่มนับใหม่อีกสำหรับหนูตอนนี้ไม่ได้เจ็บไม่ได้อะไรแล้วตอนนี้ก็แค่ไม่มีคนเข้ามาช่วงนี้ถามหมอดูเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็ถามเรื่องงานและสุขภาพจะเจ็บป่วยไหมจะถูกหวยไหม ก่อนหน้านี้หมอดูทักเรื่องความรักเราบ้างไหมไม่มีค่ะมีแต่เราชอบไปถามได้ถามไหมว่าต้องปฏิบัติตัวยังไงถึงจะมีแฟน ไม่เคยเลยค่ะรู้สึกว่าถ้าเราอยากมีแฟนจนถึงขั้นต้องเปลี่ยนตัวเองมันคงจะเหนื่อยและฝืนเรารอเวลาที่เหมาะสมดีกว่ารอบนี้เพื่อนปลอบหนักไหมหนักอยู่เหมือนกันจริงๆเพื่อนหลายๆคนเลยเพราะประมาณกลางเดือนเริ่มคิดแล้วว่าเงินเดือนเพื่อนใกล้หมดแล้วเหมือนเราเลยวิธีการปลอบคือไปเที่ยวกันเหมือนเดิมจริงๆต้องขอบคุณเขานะที่ทำให้หนูโตขึ้นและกลับมารักตัวเองขึ้นเยอะมากตื่นมาออกกำลังกายนอนเร็วขึ้นเซ็กซี่ขึ้นด้วยเห็นล่าสุดใส่บิกินี่สีเขียว คนกดไลค์เยอะมากเวลาโพสต์งานไม่เคยกดไลค์เยอะขนาดนี้น้อยใจเป็นเพราะช่วงหลังคนไม่ได้เห็นลุคแพรวาแบบนี้หรือเปล่า เพราะไม่ได้ไปไหนทำแต่งานอ่ะอันนี้เป็นทริปพักผ่อนฮีนใจด้วยหรือเปล่าเรียกว่าโสดแล้วแซบก็ได้ แล้วแต่ทุกคนจะมองแล้วกันตอนถ่ายก็รู้สึกว่าวันนี้ไม่มีรูปลงเลยลงดีกว่าแล้วก็รีวิวชุดว่ายน้ำด้วยรูปเรียกแขกคนกดไลค์เยอะถ้าจะมาก็ต้องมากดไลค์รูปธรรมดาบ้างลงรูปเซ็กซี่ไปคน direct มาจีบเยอะไหมมีแต่ร้านชุดว่ายน้ำทักมาจะมีแซบกว่านี้ไหม ไม่มีค่ะ limit แค่นั้นสุดๆแล้วถ้าเยอะกว่านี้พ่อกับแม่น่าจะโทรมาแล้วค่ะ